สวัสดีครับ พบกับณภัทรอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อวานนี้ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับที่ ให้แนวทางไปหน้าช่องนะครับ คู่ระหว่างเชลซีนะครับ ก็ โอ้โหต้องน่าผิดหวังเลยนะครับ ฟอร์มเชลซีไม่เอาอะไรเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษพี่ๆที่ติดตามหน้าช่องด้วยนะครับ แต่ว่า บอลโครงการตัวอื่นๆนะครับ ตัวเน้นตัววีที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็ยังผลงานดีเช่นเคยนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ อยู่ในครอบครัวของเราด้วยนะครับ ก็ ผลงานยังดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีบอลมาพรีวิวให้ฟังอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับ เป็นบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ คู่ระหว่างโบโลญญ่าเปิดบ้านพบกับ AC มิลานนะครับ สถิติเจอกัน 5 นัดนะครับ AC มิลานเนี่ยถือว่าฟอร์มดีเลยนะครับ ชนะบุก สถิติเจอกัน 5 นัดเนี่ยชนะไปได้ถึง 3 เลยนะครับ เสมอ 2 ไม่แพ้เลย สถิติทีมเยือนเนี่ยดูดีกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าสถิติเจ้าบ้านก็น่าสนใจนะครับ เล่นในบ้านเนี่ยชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 3 ถือว่าเล่นในบ้านได้ดีเลยนะครับ ส่วนสถิติทีมเยือนก็น่าสนใจนะครับ ออกไปเยือน 5 นัดหลังเนี่ยแพ้ 2 เสมอ 1 ชนะ 2 2 นัดล่าสุดที่ชนะเนี่ยชนะสวยด้วยนะครับ ยิงคู่แข่งถล่มทลายเลยนะครับ วันนี้มองว่า AC มิลานเนี่ยออกไปเยือนนะครับ แล้วเป็นนัดแรกของฤดูกาลด้วย AC มิลานไม่น่าพลาดนะครับ วันนี้ณภัทรจัดให้มองว่า AC มิลานนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจที่จะเข้าร่วม เป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ สามารถปัดขวาแอดไลน์ได้ที่หน้าช่องได้เลยนะครับ วันนี้ณภัทรต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ สวัสดีครับ